ทีกาแฟป้ายังไม่ต่อเขาเลยกับอีกข้าวราดแกงธรรมดาธรรมดากินจนอิ่มทำไมป้าถึงต่อล่ะ
ไปกูไปกูบอกให้ไป นี่ลูกกูเป็นทนายนะพวกแกโดนฟ้องแน่ๆจ้าขอบใจมากนะขอให้พวกหนูเจริญเจริญนะ
เสร็จแล้วใช่ไหมเดีย งั้นรีบไปกันเถอะนัทต้องไปเจอลูกค้าช่วงเช้าด้วย
ค่ะเดียก็เหมือนกันเดี๋ยวนัดสตาร์ทรถเลยนะเดียเปิดประตูบ้านให้เอง
จ้ะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย นัดไม่รู้ของของใครมาขวางหน้าบ้านเราอ่ะ
เฮ้ย ทำไมมาอยู่ตรงนี้ ใครเป็นเจ้าของเนี่ยต้องรีบไปซะด้วยสิ
ของป้าเองละจ้า พอดีป้าจะย้ายมาอยู่บ้านข้างๆเนี่ย แล้วรถที่มาส่งมันดันมาเสียก็เลยต้องเอาของกองไว้ตรงนี้อะจ้ะ
แล้วทำไมถึงมาวางขวางหน้าประตูอะครับพวกเราต้องรีบไปทำงานด้วยครับป้า
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวป้ารีบขนให้อย่างเร็วเลยจ้ะ
เออ ป้าครับเดี๋ยวพวกเราช่วยเองครับ
จ้าขอบใจมากนะขอให้พวกหนูเจริญเจริญนะ
ค่ะ
ครับไปเดี๋ยวช่วยกัน โอ้ย วางตรงไหนดีป้า หลังรถนักเรียนเนาะ
อืม
เร็วรีบเร็วเดีย ช่วยกัน โอ้ย โอ้ยหนักซะด้วยนะป้าเนาะ เรียบร้อยนะป้า
ขอบใจหนูมากนะ อืม
เอ้า
เอ้า
ก็ โอ้
ก็เห็นเดินปกติดี
อืม
อ้าวพี่ฝนเอาขวดวางไว้ตรงนั้นนะคะพี่เอาไปได้เลยนะคะ
อ๋อขอบคุณมากครับ งั้นวันนี้ผมขอซื้อ แกงกับข้าวสวยนะครับ
พี่จะกินอะไรดีคะไม่ต้องซื้อหรอกค่ะฝนให้กินฟรี
โอ้ไม่ได้หรอกครับของที่ควรซื้อก็ต้องซื้อครับแค่คุณเก็บขวดให้ผมขายแค่นี้ก็มากพอแล้วครับ
งั้นก็แล้วแต่พี่แล้วกันค่ะ
งั้นผมเอาแกงส้มราดข้าวสวยนะครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ย มันหายไปไหนอะ
อะไรคะ อะไรหาย
ก็ ถุงที่ผมเก็บเศษทองแดงกับถุงขวดที่คุณให้ไว้เมื่อกี้ครับมันหายไปแล้ว
เอ้า ที่แรกมันก็วางอยู่ตรงนี้นี่ ใครจะเอาไปได้อะ
ช่วยไม่ได้ อยากกองไว้ข้างถนนเอง ก็ถือว่าเป็นขยะ นี่ฉันเป็นคนรักความสะอาดนะ ช่วยให้บ้านเมืองสะอาด ก็เลยไปขาย ได้เงินมาสองร้อย
อ่ะ ไปเบียร์
ป้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ป้าชื่อตุ้มนะคะ พอดีเมื่อวานลืมแนะนำตัว
เออ ผมชื่อนัทครับ ส่วน นี่เดียแฟนผมครับ
อุ้ยน่ารักจังเลย แถมยังมีน้ำใจด้วย เออ ทำงานที่ไหนกันเหรอ
อ๋อ ผมทำงานแจ้งวัฒนะครับป้า ส่วนแฟนผมเนี่ยเขาทำงานแถวปากเกร็ดครับ
โอ้ยดีจังเลยเนาะ ทำงานใกล้กันด้วย คือ ป้าว่าจะไปทำธุระซะหน่อย อยากจะรบกวนติดรถไปหน่อยได้ไหม
อ๋อ ป้าจะไปลงปากซอยใช่ไหมครับ ได้เลยครับ
เออ คือคือป้าจะรบกวนให้ไปส่งตรงแยกแครายหน่อยอ่ะ
แคราย แต่ แครายมันคนละทางกับทางที่เราจะไปเลยนะคะ
แหมนี่คุณ คุณก็ไปส่งป้าก่อนไง แล้วคุณก็เลี้ยวซ้ายวิ่งติวานนท์นะ เดี๋ยวก็ถึงปากเกร็ดแล้ว
แต่มันอ้อมมากเลยนะครับป้า
นี่ ถ้าคิดจะไปส่งอ่ะ อย่าพูดคำว่าอ้อม ไปไปไป เดี๋ยวจะพากันสาย เร็วสิ อ้าวเร็ว
อะไรเนี่ย
เออ
ป้า รับอะไรดีจ๊ะ
เอาข้าวราดแกงไก่แล้วก็ไข่พะโล้
ได้จ้ะ นั่งรอด้านในเลยจ้ะ
อยาก
ข้าวราด แกงไก่ ครับไข่ ได้แล้วจ้ะ
แม่ค้าเก็บตังค์ด้วยจ้ะ
จ้ะ ข้าวราดแกงสองอย่างห้าสิบบาทจ้ะ
ฮะอะไรตั้งห้าสิบบาทไม่แพงไปหน่อยเหรอ
ข้าวราดแกงก็ราคานี้นะจ๊ะป้า
แต่มันแพงไปไงนี่จะขายสร้างบ้านเลยไงฮะ
ข้าวราดแกงอ่ะมันไม่ได้แพงไปกว่ากาแฟที่ป้ากินเลยนะถามจริงเวลาป้าไปซื้อกาแฟเนี่ยป้าต่อราคาเขาหรือเปล่า
อืม ของเขามีมาตรฐานราคาเท่ากันทุกที่จะไปต่อเขาได้ยังไง พูดไม่คิด
ก็นั่นน่ะสิ ทีกาแฟป้ายังไม่ต่อเขาเลยกับอีกข้าวราดแกงธรรมดาธรรมดากินจนอิ่มทำไมป้าถึงต่อล่ะ
ไม่รู้ล่ะฉันจ่ายแค่สี่สิบเพราะว่าฉันไม่ได้กินไก่เลยสักชิ้น
ไม่ได้ต้องจ่ายห้าสิบเพราะมันตักไปแล้ว ป้าทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยป้า เฮ้ย ป้าทำอะไรเนี่ยป้าตักเข้ามาได้ยังไงเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว ป้าอะไรของป้าเนี่ย โอ๊ยชิ้นไหนบ้างวะเนี่ย หืมน่าเกลียดมากเลยป้าเนี่ย
สมน้ำหน้าขี้โกงดีนักกระสอบนี้ฉันขอกันแล้วกันนะชดเชยที่ฉันจ่ายให้แกสี่สิบบาท
นี่ ป้าไปเอากระสอบนี่มาจากไหน
<laughs> ก็ของฉันนะสิไอ้ขอทานฉันเก็บไว้กำลังจะไปขายไว้
ป้าแน่ใจเหรอว่าเนี่ยของป้า
ก็ใช่สิไอ้ปากปีจอพูดอย่างนี้ฉันฟ้องแกเอาง่ายๆนะเว้ยลูกฉันเป็นทนายนะ
เหรอ
เออสิวะ เฮ้ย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 แกทำอะไรเฮ้ย
เอาอะไรดีจ๊ะ
มานี่เลย
ไปกู
ไป
ไปกูบอกให้ไป นี่ลูกกูเป็นทนายนะพวกแกโดนฟ้องแน่ๆ
เออไปตามมาเลยไปเดี๋ยวจะรู้ว่าใครติดคุกกันแน่
อ่ะพี่กรณ์แล้วทำไมป้าคนนี้ถึงได้ เฮ้ยนี่มันกระสอบใส่ขวดน้ำที่ฉันเตรียมไว้ให้พี่นี่
อย่ามาตู่นะของของฉันมันอยู่ในมือฉันจะเป็นของพวกแกได้ไง
เดี๋ยวก็รู้พี่กรณ์ดึงมือป้าออก
เฮ้ย
วันก่อนของฉันหายวันนี้ฉันก็เลยทาสีไว้ที่กระสอบแล้วถ้าใครเอาไปขายเท่าแก่เขาก็จะจับตัวเอาไว้ให้
โชคไม่ดีที่ป้าไปเจอฉันระหว่างทางฉันจำกระสอบได้เนี่ยป้าก็เลยซวยไง
พวกแกแกล้งฉัน คุณนัทหนูเดีย บอกเขาสิว่าป้าไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเราเราอยู่บ้านซอยเดียวกันด้วยไง
ป้าครับ ผมว่าป้ารับไปเถอะนะครับ พี่กรณ์กับพี่ฝนอาจจะให้อภัย
คนแบบนี้พี่ไม่ให้อภัยหรอกนะนัทเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้กดขี่คนหาเช้ากินค่ำแล้วที่สำคัญเป็นขโมย
ป้าขอโทษนะ ปล่อยปล่อยฉันไปเถอะนะคุณคุณนัทช่วยป้าด้วยนะ
ได้ครับ แต่ผมจะช่วยไปบอกลูกป้าให้รู้พฤติกรรมต่างๆของป้านะครับ
อย่าให้ลูกป้ารู้นะ เดี๋ยวเขาจะจับป้าไปส่งบ้านพักคนชราอีกอ่ะปปป้าขอโทษนะ
ให้ลูกป้าไปส่งบ้านพักคนชราดีแล้วล่ะครับ ป้าจะได้ไม่ทำตัวเป็นภาระของสังคมแบบนี้
อายุมากก็จริง แต่ทำตัวไม่น่านับถือเลย
<laughs> แบบนี้เขาเรียกแก่กะโหลกกะลาของจริง
ไปค่ะนัทไปบอกลูกป้ากันนะคะ
ไปไป
เดี๋ยว
ไปไปไปก็ไปไป
ไปไหนล่ะป้ารอก่อน
ไป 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 เกิดมาทั้งทีอย่าทำพฤติกรรมที่แย่ๆ เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จนเขาเอือมระอา อายุยิ่งมากวุฒิภาวะจะต้องมีมากตาม อย่าให้ใครว่าได้ว่าจับฉลากมาแก่
ผมว่าป้ารับไปเถอะนะครับ พี่กรณ์กับพี่เดียจะให้อภัย
พี่ฝน
ไม่ตุ้มไม่ตุ้มไม่ตุ้มเดินมองนี่มาก็ได้ไม่ตุ้มเดินมองกันมาด้วยก็ได้เดินมาอย่างเงี้ยแล้วหันไปมองถามมาพูดพูด
อ๋อพูดเลยไม่ต้องมองตรงนี้ซ้ำแล้วนะ
ใช่มองมอง